สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องปราณี เรื่องราวของเจเด็ดหนุ่มไทบ้านที่มีแฟนสาวหน้าตาน่ารัก เป็นสาวม.ปลายไทบ้าน ที่ผู้ชายเกือบทั้งหมู่บ้านตามจีบ แต่พ่อแม่ของสาวม.ปลายกลับไม่ชอบเจเด็ดซะงั้น เพราะว่าเจเด็ดบ้านจน ก็เลยจับสาวม.ปลายให้มั่นหมายกับลูกกำนันที่มีดีกรีเป็นถึงตำรวจ ความรักครั้งนี้ของหนุ่มไทบ้านจะไปรอดหรือไม่ จะเด็ดจะทำยังไงให้พ่อแม่สาวยอมรับ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่พ่อหนุ่มหน้ามนคนไทยบ้านคนนี้ เขาชื่อว่าจะเด็ด จะเด็ดเป็นหนุ่มบ้านๆที่ชอบใช้ชีวิตหมดไปวันๆกับวงเดิมพันแล้วก็น้ำเมา และบักหัวฟูคนนี้เขาก็คือบักหลอย เพื่อนสนิทของจะเด็ด จะเด็ดเห็นประกาศว่าจะมีหนังมาฉายในงานคืนนี้ เขาก็รีบบึ่งรถเครื่องไปหาแฟนสาวที่บ้านทันที และแม่สาวม.ปลายผมสั้นคนนี้เธอชื่อว่าปานี เป็นแฟนของจะเด็ดนั่นเองจะเด็ดชวนให้ปานีไปดูหนังด้วยกันเย็นนี้ ปานีที่กลัวแม่จะรู้ก็ส่งซิกบอกจะเด็ดให้คุยกันทางข้อความ ตอนมืดจะเด็ดก็แต่งตัวจัดเต็มมารับปานีไปดูหนังด้วยกัน ตัดมาที่ฉายหนัง ด้วยความที่จะเด็ดไม่ค่อยมีเงินแต่อยากจะโชว์สาว เขาก็เลยแอบไปซื้อตั๋วแค่ใบเดียวให้ปานีเข้าไปก่อน และเขาก็ไปหายืมเงิน เอาน้ำเมาไปแลกกับเงินเพื่อมาซื้อตั๋วเพิ่ม ระหว่างนั่งดูหนังกันอยู่ก็เกิดมีคนตีกันชุลมุนวุ่นวายไปหมด และคนที่โดนนักเลงตีก็คือหนึ่งในเพื่อนของจะเด็ด จะเด็ดก็เลยยอมไม่ได้ต้องเข้าไปช่วยเพื่อน จากพักพ่อกำนันมาถึงก็รีบทำการห้ามศึกทันที วันต่อมาจะเด็ดก็ไปทำงานขุดบ่อด้วยสภาพที่สะบักสะบอม ตัดมาที่ปานีอยู่ๆก็มีพ่อหนุ่มตำรวจชื่อว่าหมวดสัว เขาเป็นลูกกำนันที่มาตามจีบปานีอยู่ หมวดสัวมาหาปานีที่บ้าน และก็ขอพาปานีไปซื้อหนังสือในเมือง พ่อแม่ของปานีก็เชียร์ออกนอกหน้านอกตา รีบบอกให้ปานีไปกับหมวดสัวทันที ระหว่างทางที่กำลังพากันไป ก็ดันไปสวนทางเข้ากับจะเด็ดที่ขับรถผ่านมา ปานีเลยบอกให้หมวดสัวจอดรถ และเธอก็วิ่งไปขึ้นรถจะเด็ดซะงั้น ทิ้งให้หมวดสัวยืนงงอยู่ดงนาคนเดียว ปานีเล่าให้จะเด็ดฟังว่าพ่อแม่เธอชอบหมวดสัวมาก ทำให้จะเด็ดน้อยอกน้อยใจที่เขาต่ำต้อย ตัดมาที่บ้านของปานี น้องชายของปานีชื่อว่าจ๊าบไม่สบายอยู่ ครูจ๊าบก็เลยมาเยี่ยมที่บ้าน และดูเหมือนว่าครูของจ๊าบจะตกหลุมรักปานีอีกคน หลายวันต่อมาจะเด็ดและปานีก็พากันมายืนแลกของขวัญในวันครบรอบ และจะเด็ดก็มาส่งปานีที่บ้าน แต่ไปส่งได้แค่ข้างๆ ไม่สามารถไปที่หน้าบ้านได้เพราะว่ากลัวพ่อแม่ปานีว่า ปานีรีบวิ่งเข้าบ้านแล้วก็โกหกแม่ว่าเธอมีงานกีฬาสีก็เลยกลับมาช้า แต่เหมือนว่าแม่จะรู้ทันก็เลยบ่นปานีไปหนึ่งชุด ตัดมาที่จะเด็ดมานั่งตั้งวงอยู่กับเพื่อนๆ แต่จะเด็ดก็จะไม่ยอมกินเพราะว่าของขวัญวันครบรอบที่เขาให้กับปานีไว้ คือเขาเขียนว่าเขาจะเลิกน้ำเมาแล้วก็เลิกบุเล่อย่างเด็ดขาดแต่ยังไม่ทันจะข้ามวันเพื่อนส่งให้จะเด็ดก็รับมายกซดทันทีในวันหยุดปานีมานั่งช่วยจะเด็ดทำงานจะเด็ดก็เอาฝาขวดน้ำเมามาพันเป็นแหวนให้กับปานีและทั้งคู่ก็สัญญาว่าจะรักกันตลอดไปโดยให้ต้นมะขามเป็นพยานรักเช้าวันต่อมาปานีส่งข้อความให้จะเด็ดมารับไปดูผลสอบบอกว่าพ่อแม่เธอไม่อยู่บ้านจะเด็ดก็รีบไปทันทีแต่พอมาถึงก็เจอหมวดสัวมายืนเตะท่าเช็ดรถอยู่ซะงั้นอยู่ๆแม่ปานีก็พาปานีลงมาส่งขึ้นรถหมวดสัวจะเด็ดก็เลยโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงอาละวาดพังรั้วบ้านปานีเพื่อนก็เลยพากันเข้ามาห้ามก็กลายเป็นต่อยกันเองซะงั้นตีกันเสร็จก็พากันมาตั้งวงกันต่อเหนื่อยกับมันจริงๆระหว่างที่พวกจะเด็ดนั่งกินกันอยู่อยู่ๆก็มีกลุ่มนักเลงที่ไหนไม่รู้มาหาเรื่องเขวี้ยงขวดเขวี้ยงของใส่จะเด็ดที่กำลังหัวร้อนก็ไม่ยอมหลอยห้ามเท่าไหร่ก็ไม่มีใครฟังทั้งสองแก๊งก็เลยพากันขับมอไซค์ไล่กันไปไปถึงก็ไปซัดกันจนนัวจนกำนันและตำรวจพากันเข้ามาจับและคนที่จับจะเด็ดก็คือหมวดสัวนั่นเองหมวดสัวจับจะเด็ดในข้อหาทะเลาะวิวาทและก็ทำลายทรัพย์สินบ้านปานีหลังจากนั้นแม่จะเด็ดก็มาทำการประกันตัวจะเด็ดออกไป ที่บ้านปานีแม่บ่นปานีอยู่บอกว่าให้เลือกหมวดสัวซะไม่ให้เลือกจะเด็ดเพราะว่าจะเด็ดบ้านจนคบกับหมวดสัวเพราะว่าหมวดสัวมีเงินเป็นถึงตำรวจไปไหนมาไหนก็ไม่อายเขาวันต่อมาปานีก็ฝากให้จ๊าบเอาจดหมายไปให้จะเด็ดปานีเขียนนัดให้จะเด็ดมาเจอเธอที่ใต้ต้นมะขามที่เดิมจะเด็ดก็มาเจอปานีตามนัดปานีบอกจะเด็ดว่าเธอสอบไม่ติดที่มหาลัยที่นี่พ่อแม่ก็เลยจะให้เธอไปเรียนต่อที่กรุงเทพและพ่อแม่ก็จะให้เธอมั่นกับหมวดสัวในเดือนหน้าเธออยากให้จะเด็ดตัดใจจากเธอซะตัดมาก่อนวันมั่นของปานีเพื่อนๆปานีก็พากันมาเตรียมงานมั่นวันต่อมาในงานมั่นของปานีและหมวดสัวบักจะเด็ดกับพวกก็พากันวางแผนเอารถดูดซ่วมของเพื่อนมาปล่อยขี้ในงานมั่นจนเหม็นตลบอบอวนไปทั้งงานเรียกได้ว่ากินความรักหอมอบอวนหลังจากนั้นบักจะเด็ดก็ช้ำรักคิดถึงแต่ตอนที่อยู่กับปานีจะเด็ดเอาน้ำแข็งใส่แก้วแล้วก็เทน้ำยาใส่เข้าไปแล้วก็ยกกินเพื่อนที่รออยู่ด้านนอกรู้สึกใจไม่ดีก็เลยรีบเข้ามาดูจะเด็ดรีบพาจะเด็ดไปส่งโรงพยาบาลทันทีตัดมาที่โรงพยาบาลจะเด็ดมาหาหมอได้ทันเวลาแม่ก็มานั่งเฝ้าจะเด็ดและทุกคนก็พากันมาเยี่ยมจะเด็ดจะเด็ดถามหาปานีน้ำอ้อยก็เลยว่าปานีไปเรียนที่กรุงเทพแล้วหลายวันต่อมาจะเด็ดกลับมาอยู่บ้านผู้เฒ่าผู้แก่ก็พากันทำพิธีเรียกขวัญจะเด็ดให้กลับมา และจเด็ดก็ตัดสินใจไปทำงานต่อที่สิงคโปร์2 ปีต่อมาจเด็ดมาทำงานเก็บเงิน เลิกทำตัวเกเร ทางด้านปานีตอนนี้เธอดูมีความสุขกับหมวดสัวมาก เวลาผ่านไปหลายปี ตอนนี้ปานีมีลูกสาวโตแล้ว และปานีก็พาลูกกลับบ้าน โดยขึ้นรถคันเดียวกับจเด็ด และที่จเด็ดกลับบ้านก็เพื่อที่จะมางานแต่งของน้ำอ้อยกับแฟน ในรถเปิดหนังที่จเด็ดกับปานีเคยดูด้วยกัน ทั้งคู่ก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจดูเอามากๆ และก็ต่างคนต่างไม่รู้ว่านั่งรถคันเดียวกัน ระหว่างที่นั่งรถลูกของปานีก็ลุกขึ้นหันหลังไปเล่นกับจเด็ด โดยที่ปานีหลับไม่รู้เรื่องจนถึงขอนแก่น ทั้งสองคนนั่งรถสองแถวคันเดียวกัน แต่ก็ยังไม่เจอกันเพราะว่าปานีนั่งข้างหน้ากับลูก วันต่อมาจเด็ดได้รู้ข่าวจากเพื่อนของปานี ว่าปานีเลิกกับหมวดสัวแล้ว เพราะว่าหมวดสัวไปมีผู้หญิงอื่น ปานีก็เลยพาลูกหนีกลับมาบ้าน แถมปานียังโดนหมวดสัวตีมาอีกด้วย ในงานแต่งของน้ำอ้อย ปานีมาเสิร์ฟน้ำให้กับจเด็ด และทั้งคู่ก็เลยได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในรอบหลายปี ทั้งคู่ส่งยิ้มให้กันด้วยความดีใจ จบลงไปแล้วสำหรับปานีเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย